พี่เป็นชอบนะ พี่เป็นชอบคำถามนี้มากนะครับ แล้วก็น้องคงกังวลที่คุยกับหัวหน้างานอยู่ว่าเราเราผลงานไม่ดีใช่ไหมสำหรับพี่เบนนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย เรารู้ตัวว่าเราผลงานไม่ดี ตอนนี้ step ต่อไปอ่ะเราจะ react ยังไงดีนะครับ สิ่งที่พี่เบนอยากฝากไว้นะครับ คือเราจะต้องรับให้ได้นะ ว่าเราทำงานออกมาไม่ดีจริงๆ ข้อแรกเลย ถ้าเรารับได้ปุ๊บเนี่ย step ต่อไปคือการ action ละว่าเราจะ action อย่างไร หลายๆคนพลาดมากนะครับ action โดยการที่บอกว่า เพราะคนนั้น เพราะคนนี้ เพราะตลาดไม่ดี เพราะ guideline ไม่ดี เพราะ marketing คิดมาไม่ดีนะครับ เพราะลูกค้าไม่ซื้อเอง เพราะโควิด อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ห้ามโทษอย่างอื่นดังนั้นถ้าผลงานเราไม่ดีปุ๊บเนี่ย เราจะต้องมารีวิวตัวเอง และสิ่งที่เราทำได้คือ เออ ไม่ดี เพราะเหตุผลอะไร และ step ต่อไปที่เราควรนำเสนอครับ คือ solution คืออะไร และเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นในเดือนหน้า ใน quarter หน้า นี่คือสิ่งที่หัวหน้างานอยากฟังครับ คือการยอมรับ และก็การแก้ไข แล้วก็มี solution ในการนำเสนอถัดไปนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะทำให้การรีวิวงานนะครับ เป็นอย่าง positive ระหว่างหัวหน้างานกับเรา เรายอมรับว่ามันไม่ดีนะครับ และหัวหน้างานก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราเราเข้าใจที่การจะ take feedback กับหัวหน้างานได้ หัวหน้างานก็จะช่วยในการไกด์ให้เราประสบความสำเร็จในเดือนถัดไปนะครับ แต่ถ้าเรามี mindset ที่อย่างที่พี่บอกต่อพี่เบนบอกแต่ต้นนะครับว่าไม่ใช่เพราะเรา อันนี้ยากละ อาจจะทำให้เรา performance ไม่ดี อาจจะโดนจดหมายเตือนได้เลยนะ ในหลาย ๆ บริษัทนะครับ เพราะ performance ไม่ดีปุ๊บบริษัทก็สามารถออกจดหมายเตือนได้เลยนั่นเองนะครับ ยังไงฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ การรับความจริงหรือการพลาด การหกล้มนะครับ แล้วลุกขึ้นยืนไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ บริษัทอยากให้เรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ดีทำอะไรผิดพลาดนะครับ แล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็ทำให้ดีขึ้น แล้วก็อย่าทำผิดอีก เท่านั้นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยวาง Career Plan หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไร พี่เบนแนะนำคอร์ส Career and Personal Development Plan ที่ทำให้น้องๆนะครับได้พบกับอาชีพที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่าง Healthy Work Life Balance นะครับ เข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ HunterB ดอท คอม